สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่ฟังและดูนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านกันไปแล้วนะคะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกันนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูมาตรฐานและตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ สำหรับมาตรฐานและตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือท 3.1 ป.3/3 ตั้งคำถามและตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังและดูค่ะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะว่าทำไมเราจะต้องตั้งคำถามและตอบคำถามกันด้วยนะคะ ก็เพราะว่าเมื่อเราฟัง ดู หรืออ่านเรื่องราวใดๆ เราอาจสงสัยและต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ดังนั้นจึงควรฝึกตั้งคำถามและหาคำตอบ เพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนความหมายของการตั้งคำถามและการตอบคำถามกันอีกครั้งนะคะ การตั้งคำถามก็เป็นการพูดหรือการเขียนสิ่งที่ต้องการรู้หรือสิ่งที่สงสัยนั่นเองค่ะ ส่วนการตอบคำถามเป็นการตอบคำถามให้ตรงประเด็น หรือตรงกับสิ่งที่ถูกถามนั่นเองค่ะ เรามาดูลักษณะของการตั้งคำถาม จะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะนะคะ ก็คือการตั้งคำถามที่มีคำตอบแน่นอนจากผู้ตอบนะคะ แล้วก็คำถามที่มีคำตอบได้หลายคำตอบ ขึ้นอยู่กับเหตุผล ความคิดเห็นและความรู้สึกของผู้ตอบค่ะ เรามาดูคำถามที่มีคำตอบแน่นอนจากผู้ตอบนะคะ ก็จะมีคำเหล่านี้อยู่นะคะคำว่าใคร อะไร ที่ไหน หรือไม่ค่ะไปดูลักษณะที่2นะคะคำถามที่มีคำตอบได้หลายคำตอบนะคะ ก็จะมีคำเหล่านี้ค่ะ อย่างเช่นคำว่าทำไม อย่างไรนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงเพราะๆมาให้นักเรียนได้ฟังและดู เพื่อจะได้นำมาฝึกตั้งคำถามและตอบคำถามกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ผมเห็นผู้หญิงคนนี้เป็นประจำจนชินตาครับ แกใส่ผ้าถุงขาดๆ ใส่เสื้อเก่าๆ แกจะคุ้ยขยะกินแทนข้าว จนคนแถวนี้จะเรียกแกว่า ยายบ้า
เออ เออ แม่เอง อยู่ไหนอะลูก
แกคุยกับใครวะ นั่นมันโทรศัพท์ของเล่นนี่หว่า
เออ เออแล้วเองก็มาเยี่ยมแม่บ้างนะลูกนะ
เห็นแล้ว สะเทือนใจมากครับ จึงเกิดแรงบันดาลใจที่ผม เขียนเพลงนี้ครับ ผู้หญิงคนนี้ชื่อแม่ครับ
แม่ ขอตังค์หน่อยดิ
โหลูกเอ้ยสตังค์ที่แม่มีนะแม่ก็ให้ลูกไปจนหมดแล้วลูก ไอ้พวกเหล้ายาบุหรี่การพนันอ่ะแม่ขอร้องเลิกเขาทีเถอะลูก
เอาเงินที่ไหนจ่ายวะเนี่ย
แล้ว นี่ลูกจะไปไหนอ่ะ
แม่ไม่มีเงินให้ผมอ่ะถ้าเกิดมันมามันก็ยิงผมตายดิแม่ผมอยู่ไม่ได้แล้ว
อย่าเพิ่งไปลูก ลูกเอ้ย ตั้งแต่ลูกจากแม่ไปนะ มันก็หลายปีแล้ว ลูกไม่เคยส่งข่าวมาหาแม่เลย แม่ก็เป็นห่วง แล้วก็คิดถึงลูก
หญิงชราคนหนึ่ง แกมาตามหาลูก ด้วยรักที่พันผูกเป็นห่วงลูกที่หายหน้าไป ตัวแกกึ่งดีกึ่งบ้า เพราะว่าลูกทำเสียใจ เดินทางเข้าในเมืองใหญ่ ตามหาลูกแต่ไม่เจอ กินนอนแถวข้างทาง บางครั้งนั่งน้ำตาเอ่อ บ่อยครั้งนั่งมองเมอ ปากก็เพ้อลูกจ๋าอยู่ไหน จากคนกึ่งดีกึ่งบ้า ตอนนี้กึ่งดีหายไป หัวเราะเดียวก็ร้องไห้ จนคนเขาเรียกยายบ้า คุยขยะหาเศษอาหารกินทุกวันประทังชีวา วันหนึ่งก็มีลูกหมา เดินลงมาข้างๆต้นไม้ แกเดินไปอุ้มลูกหมา คิดว่าเป็นลูกในไส้ อุ้มโอหยอกล้อเอาใจ ทั้งวันเฝ้าคอยดูแล ยายบ้าเอ๋ยยายบ้า ยังทำหน้าที่ของแม่ รักลูกจริงรักแน่ ไม่เปลี่ยนแปรจนชั่วชีวา เปิดนมให้ลูกมาดูด เห็นแล้วสุดเวทนา ปากแกก็เรียกลูกจ๋า ลูกจ๋ากินนมแล้วนอน คุยขยะหาเศษอาหาร กินทุกวันประทังชีวา วันหนึ่งก็มีลูกหมา เดินลงมาข้างๆต้นไม้ แกเดินไปอุ้มลูกหมา คิดว่าเป็นลูกในไส้ อุ้มโอหยอกล้อเอาใจ ทั้งวันเฝ้าคอยดูแล ยายบ้าเอ๋ยยายบ้า ยังทำหน้าที่ของแม่ รักลูกจริงรักแน่ ไม่เปลี่ยนแปรจนชั่วชีวา เปิดนมให้ลูกมาดูด เห็นแล้วสุดเวทนา ปากแกก็เรียกลูกจ๋า ลูกจ๋ากินนมแล้วนอน
ลูกจ๋ากินนมแล้วนอน ลูกจ๋ากินนมแล้วนอน หลับตา แม่จะกล่อม
แม่ แม่จำผมไม่ได้เหรอ ผมลูกแม่ไง แม่
ไอ้พวกเหล้ายาบุหรี่การพนันอ่ะ แม่ขอร้องเลิกสักทีเถอะลูก
แม่ไม่มีเงินให้ผมอ่ะ ถ้าเกิดมันมา มันก็ยิงผมตายดิแม่ อยู่ไม่ได้แล้ว
อย่าเพิ่งไปลูก
ยายบ้าเอ๋ยยายบ้า ยังทำหน้าที่ของแม่ รักลูกจริงรักแน่ ไม่เปลี่ยนแปรจนชั่วชีวา เปิดนมให้ลูกมาดูด เห็นแล้วสุดเวทนา ปากแกก็เรียกลูกจ๋า ลูกจ๋ากินนมแล้วนอน
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนฟังเพลงกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกการตั้งคำถามและตอบคำถามจากการฟังและดูกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างการตั้งคำถามและตอบคำถามจากการฟังและดูเพลงผู้หญิงคนนี้ชื่อแม่นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกตั้งกันเลย อ้าวคำถามแรก ใช้คำว่าที่ไหนนะคะ ลองคิดดูซิว่าเราจะตั้งคำถามว่าอย่างไรได้บ้างจากเนื้อเพลงที่เราฟังและดูไปนะคะ อ้าวคิดออกแล้วใช่ไหมคะมาดูของคุณครูกันนะคะว่าตรงกันกับที่นักเรียนคิดไว้หรือเปล่านะคะคำถามที่มีคำว่าที่ไหนอย่างเช่น แม่ตามหาลูกที่ไหน คำตอบจะตอบว่าอย่างไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะคำตอบก็คือแม่ตามหาลูกที่ในเมืองนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ ใช้คำถามคำว่าใครนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ใครทำให้แม่เสียใจ จะตอบว่าอย่างไรดีคะเด็กๆ ใครเอ่ยทำให้แม่เสียใจ จากในเนื้อเพลง คำตอบก็คือ ลูกชายทำให้แม่เสียใจนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ คำถามที่ใช้คำว่าอะไรค่ะยกตัวอย่างเช่น คำถามนะคะอะไรที่แม่หลงคิดว่าเป็นลูกในไส้ เด็กๆนึกย้อนกลับไป ที่เนื้อเพลงนะคะเมื่อกี้ที่เราฟังและดูไป อะไรคะที่แม่หลงคิดว่าเป็นลูกในไส้ ใช่แล้วค่ะคำตอบก็คือแม่หลงคิดว่าลูกหมาเป็นลูกในไส้นั่นเองค่ะ เราไปฝึกกันต่อนะคะ ใช้คำถามคำว่าหรือไม่นะคะ อย่างเช่น แม่เสียใจจนเป็นบ้าหรือไม่คำถามนี้เด็กๆลองคิดดูค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ มาดูคำตอบกันเลย แม่เสียใจจนเป็นบ้านั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ใช้คำถามคำว่าทำไมค่ะ ลองไปดูคำถามนะคะ อย่างเช่น ทำไมลูกชายจึงหนีออกจากบ้าน คำตอบก็คือ เพราะแม่ไม่มีเงินให้เขานั่นเองค่ะ คำถามนี้นะคะ ก็สามารถตอบได้หลายคำตอบนะคะ อย่างที่คุณครูเกริ่นนำไปเมื่อกี้นะคะว่าคำถามที่มีคำว่าทำไมก็สามารถตอบได้หลายคำตอบนะคะ ขึ้นอยู่กับเหตุผลของผู้ตอบนะคะ อาจจะตอบว่าเพราะ มีเจ้าหนี้มาทวงเงินก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะจากในเนื้อเพลงที่เราดูเมื่อกี้ก็ ลูกชายจะบอกว่าถ้าแม่ไม่มีเงินให้ผม มันก็จะมาเป็นไงคะ มายิงมาฆ่าใช่ไหมคะ โอเค เราไปดูคำถามต่อไปกันเลย คำว่าอย่างไรนะคะ เราจะถามว่ายังไงดีนะ อย่างไร เด็กๆลองคิดดูสิคะ เราจะถามว่าอย่างไรดี คิดออกแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวมาดูของคุณครูกันนะคะว่าตรงกันหรือไม่คำถามว่าเมื่อลูกชายพบแม่เขาทำอย่างไร เขาทำอย่างไร ตรงนี้คำตอบนะคะ จะต้องบอกขั้นตอนหรือว่าวิธีการที่ลูกชายทำใช่ไหมคะว่าเขาทำอย่างไรบ้างเมื่อพบแม่นะคะคำตอบก็คือ เมื่อลูกชายพบแม่เขาเรียกแม่ แล้วไปกราบและกอดแม่นักเรียนจะเห็นว่าจะบอกนะคะว่าทำอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อพบแม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการตอบคำถามที่มีคำว่าอย่างไรนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะไปฝึกตั้งคำถามและหาคำตอบกันนะคะ เพราะจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องที่ฟังและดูมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ